เอาละฮะก็กลับมาอีกครั้งสำหรับคาริ cast เกมนะครับ วันนี้ก็จะมาเกม AVA เช่นเคย แต่มาในลักษณะของเปลี่ยน ID นะฮะ แล้วก็มีคุณแบมซ่าเป็นแขกรับเชิญ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็สำหรับ ID เนี่ยนะฮะ คือคุณบิ๊กนะถ้าผมเดาไม่ผิด เพราะว่าชื่อตัวละครก็คือบิ๊กกี้เทพนะ ได้ให้ ID นี้ผมมาเลย เพราะว่าเนื่องจากเขาบอกว่าเขาเลิกเล่นแล้ว ก็ต้อง ขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณให้มานะ เพราะว่าเจ้า ID นี้เนี่ยมันมีปืนแรหลายกระบอกมากที่ผมอยากทำการทดสอบ แต่ไม่ได้ทำ อุ้ยเสียง เฮ้ย ขอโทษช็อตเมื่อกี้ ใครเปิดใส่หูฟังก็ RIP ฮะ
ลาดนะพี่
<laughs> เออ พี่ลองยิง
มาเลย
พี่ลองยิง ก็สำหรับอันนี้ก็ AWM เจ๋า AW เอ้ย AWM เด๋านะ เต๋าเจ๋าอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
ก็ถ้าเอาจริงๆคือ
เขาอ่านว่าเต่านะพี่
อ่านว่าเต๋า
ผมก็ไม่รู้มันมาจากจีนนะ
ลัทธิเต๋าไง
ประมาณนั้น
ตอนนี้ผมก็ลองปรับ shader เป็น 3.0 นะ เพราะว่า ปรับ800คูณ600 น่าจะถ่ายไหว
จิโต้ headshot ครับผม
ก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างลื่น ตอนนี้ 46 frame rate ถ้า800คูณ600แล้วก็ ไออะไรนะ shader model เป็น 3.0 จะสังเกตได้ว่ากล้องมันมีสะท้อนแสงเล็กน้อยแหละ
นี่ปรับขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แค่นิดเดียว โอเค ไปเลยเพื่อนแมนนะ
ได้เลยพี่
<laughs> สำหรับ
ไม่หรอกพอดีปืนผมมันซูมโทรศัพท์เร็วไงมันก็โกงหน่อยเวลายิงรัวๆ
ไม่โกงอะปืนมึงแท็ก <laughs> ที่ไม่ใส่เกาะใส่เกาะก็แท็กแล้ว
แตกใช่ไหมเอ้ย09 09นี่ถ้ายิงระยะแบบประชิดประชิดนี่ขี้แตกกันนะ
ได้ สำหรับปืนนี้นะ FGC2 ซูมิเระนะฮะ ใครอ่านซูเมียก็แล้วแต่ แต่ผมอ่านซูมิเระตาม
มีเละ
เซิร์ฟที่
โอ้โหเยอะเลย
ให้มาก็คือเซิร์ฟญี่ปุ่นเป็นปืน 4 year anniversary ฉลองครบ 4 ปีของเซิร์ฟญี่ปุ่นเขา FGC2 นี่ก็เป็น Battle Rifle กระบอกแรกๆของโลกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเยอรมันเนี่ยก็หัวก้าวหน้านะทำปืนนี้ขึ้นมา ประจำพลล่ม ผมก็จะสังเกตได้ว่า พลล่มหลายๆ ประเทศนี่ก็จะใช้ปืนจำพวก Battle Rifle หมด SA58 พาราก็เหมือนกัน
โอ้ใช้ค่อนข้างยาก
เฮ้ย ยิงทีละนัดดิลูก
เอาเหรอ
เออ แบบพารา
ยิงแบบพาราเลยพี่พาราผมยิงแถบนะ
พี่ก็ยิงแถบไง ปืนนี้ก็คือข้อดีของมันก็ แรงแต่นิ่ง
โอ้ยแค่
แรงแต่นิ่ง คือลักษณะคำว่านิ่งในที่นี้ไม่ใช่แบบว่านิ่งไม่ดีดนะฮะ เวลา full spray จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ดีดจนคุมไม่ได้
ครับผม
คือปืนนี้สามารถ full spray ยิงระยะกลางได้เลยก็จริง แต่ข้อเสียก็คือคุณไม่สามารถที่จะ ยิงมั่วมากได้เพราะกระสุนแม่งน้อย มี 20 นัด แม็กเอเป็น 21 นะ ต่อไปเดี๋ยวก็จะลองพอยแมนไม่ละไม่รู้ว่าเอาปืนอะไรมานะแต่ก็ลองไป นั่น
อะไรของพี่เนี่ย
<laughs> แม่งวิ่งเข้าไปปุ๊บโดนเลยอะไรเด็กกูอยู่ในนั้นตั้งนานไม่โดนนี่ก็ MP40 นะครับผมปืนกลเบา ก็บอกว่ากระบอกแรกก็ไม่เชิงเพราะว่ารัสเซียก็ใช้ PPSH มาก่อนปืนนี้ก็ MP40 ก็เป็น
โอ้โหช่วงนี้ยิงใครไม่ค่อยโดน
ปืนอะไรเนี่ยโย TMP โอเคสำหรับ MP40 ก็จะเป็นกระสุน9x19 พาราเบลัมนะกระบอกแรกๆเหมือนกัน ก็บอกแล้วเยอรมันหัวก้าวหน้าในยุคนาซีคือฝรั่งเขาจะไม่ค่อยชอบมุกนาซีเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมาก
เฮ้ยเชี่ยตกใจโอ้ย
เอาไอ้หนุ่มอย่าปาระเบิดมากลูก
พี่ ตกใจ นิดนึง
ใจเย็นก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับมุกนาซีที่เราจะไปเล่นกับฝรั่งเนี่ยบางคนเขามันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟคือเราไปพูดเรื่องพันนี้เข้าแล้ว บางทีนี่ถึงขั้นเลิกเป็นเพื่อนเลยนะเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เขาไม่ควรเอามาเล่นเป็นอดีตที่มันยังไงดีวะแบม
ไม่ค่อยดี
อดีต
เป็นประมาณว่า
ฆ่าล้าง
เป็นบุคคลที่เขาไม่ค่อยชื่นชอบว่างั้นเถอะ
เฮ้ยนาซีเป็นจำพวกอะไรฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาพูดเล่นกันอยู่แล้วนี่คืออย่างแรก โหยิงแม่งเบามากอะนอกระยะเนี่ย โอเคค่อนข้างสมจริงตรงที่9 มม.คงไม่เอาไปยิงระยะนั้นสู้กับ M4 ได้
เสียงเหมือนปืนยิงตะปูอ่ะ
ก็ แล้ว ID นี้นะครับผมมันก็มี M4 Explorer เหมือนกันก็เดี๋ยวผมจะ
User joined your channel.
ใครมาเพิ่มเอ่ย
ใครมาหวะ
ใครเอ่ย
เอาลงห้องล่างมาพี่
User joined your channel.
ไม่ห้องนี้แหละได้ไม่มีปัญหา
โอเค
มาครับมาครับเล่นได้ไหมเนี่ย
ใจเย็น
เดี๋ยวดิเดี๋ยวกูเปิดให้แป๊บนึง
ไม่เอา
ตอนนี้พี่อ้ำถ่ายรายการ
ไม่ครับเพิ่งกลับ
เฮ้ย
อยู่ฮะก็
ไม่มีปัญหา
นี่ก็เป็นเด็กๆในแคนเราครับผมก็
ไม่ใช่ใน clan นี่ใน
ดีเจฟอร์มแล้วก็
clan Unlimited
มันไม่ใช่เด็กครับเป็นผู้ใหญ่แล้วครับ
หมดแล้ว
ใน clan Unlimited RW
Unlimited เออใช่แล้ว unlimited
ซึ่งสำหรับผมนี่ก็อะไรนะ Area Company ก็
เราเป็น partner กัน
Partner Clan นะ
พี่น้องกันครับผม
แต่พี่น้อง ไม่รู้แต่พี่น้อง
อาจจะมาได้
อาจจะเมื่อกี้มือ
ไอ้ปืนอะไรเสียดิ
ได้ใส่กรอบมาแบบ
090กับ09
อ๋อเมื่อกี้อัดหัวนัดเดียวตายก็อย่างที่เห็นนะ
ไม่มีหมวก
ก็บอกแล้วไงอย่างที่เห็น FG42 มีลักษณะของ Battle Rifle อยู่ 100% คือแม่งแรง
ครับ
แรง กระสุนน้อยดิ20 นัดใครเคยเล่น
เฮ้ย
นะว่ามา
นิ่งนะ
นิ่งนิ่งมากนิ่งมาก
ผมเคยไปเก็บของไอ้เนี่ยมานิ่งโคตรเลย
ก็บอกก่อนว่าใครเคยเล่น Wolfenstein ใครเคยเล่นบ้าง Wolfenstein
ไม่รอพี่
เกมยุคไอเนี้ย ถ้าเกิดคุณเกิดทันช่วงปี19กว่าๆก็จะ
รู้จักแต่
ไวกิ้งสไตล์
วูฟเฮ้ยไม่ใช่ดิวูฟ
มุกเหรอ
นั่นมุกเหรอวะน่ะ
ไอ้มุกเหรอไอ้เหี้ยเลิกเล่นเถอะ
คือมึงพลาดละ คือมึงพลาดละ <laughs> Wolfenstein นี่ก็เป็นเกมปี19กว่าๆเอามารีเมคภาคล่าสุดนี่ก็เมื่อปี2000 2002นะแต่ผมจะไม่ผิด ก็นาซีเล่นคุณไสยอ่ะ
ผมเกิด1997
พี่เกิด1996เกิดก่อนเองปีนึง
โอเคปีหนึ่ง
ก็ถ้าใครพอจะรู้จักคำเกมที่ว่านาซีเล่นคุณไสยนะที่ว่านาซี เล่นเป็นเสกผีเสกอะไรได้นั่นก็พอจะแก่พอสมควรแล้ว <laughs> ซึ่งภาคล่าสุดที่กำลังจะออกมาก็คือภาค New Order นะน่าเล่นดี
อ๋อ
โอ้
ครับ
เหมือนกัน
เอื้อ
เฮ้ยเฮ้
ก็บอก
ใช้ไอ้เรียกอะไรนะ headline พี่
เฮ้ยมีนั่งค้างด้วย
โอเคนะ
ปืนนี้กระสุนค่อนข้างตรงเป้า
ไอ้นั่นน่ะอะไรนะ FP2 นี่
โอ้โหนี่เล็งหัวยิงกันทีละเม็ดเลยเมื่อกี้
พี่ค่อนข้างจะยิงหลายนัดอยู่
นี่
คือตัวนี้เขาใส่ backpack มาเต็ม100
เหมือน
เปอร์เลยว่ะกระสุนเยอะแยะ
ปืนพาราในสงครามโลก
ไม่
ประมาณนั้น
ปืน
โอ้ย
มันเป็นปืน
ระยะสู้ไม่ได้
paratroop ถูกแล้วเว้ยปืนของพลร่มเยอรมัน
นะครับเดี๋ยวดูผลสอบสถานการณ์แบบนี้
ติดไม่ติด
ไม่ติดโอ้
ไม่ติดนี่ GG เลยนะ
รอทหารเรือรอทหารเรือรอทหารเรือ ทหารเรือติดค่อยว่าเลย
ผม
กระสุน FG นี่ขนาดเท่าไหร่พี่ 7.62
จะ ไม่จำไม่ได้คือในช่วงนั้นรัสเซียก็จะอะไรที่มัน unique หน่อยก็คือทำแม่งแบบไม่ใช่รัสเซียดิทั้งรัสเซียและเยอรมัน จะทำกระสุนที่มันเป็นตัวของตัวเองโดยเฉพาะ
อ๋อจะไม่มีมาตรฐาน
พูดจริงๆคือลูเกอร์อ่ะใช้9x19ก็จริงแต่เป็นตัว nitro ใช้ดินแบบ nitro ก็คือกระสุนจะมีความเร็วสูงมาก ซึ่ง
อ่ะแล้วเขาจะรู้จักลูเกอร์กันไหมเนี่ย
ลูเกอร์ P08
ลูเกอร์P08นะ ที่ปืนที่มันหายากหน่อยที่มีไก่ชอบถามว่าเอามาจากไหน
แล้วก็จะกลายเป็นปัญหาระดับชาติของคนเล่น AVA ว่าพี่อยากได้พี่
ทำไมมึงไม่แจกอีกทำไมมึงไม่แจกอีกตัวนี้
ก็กลายเป็นปัญหามากไป
ประมาณว่าจะเผาบ้าน
จะเผาบ้านเพื่อเอากันมาเลยทีเดียวนะ
ไม่จะแจก
เดี๋ยวต่อไปก็ลอง MP40 อีกรอบ
อ๋อนี่ตอนนี้กำลังคัดอาวุธ
ใน MP40 พี่วะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวยังเพิ่งเกิดนะเกิดช้าไปเกิดช้าไป เอ้ยเกิดเร็วไป ไม่
เดี๋ยวเอาลูเกอร์มาให้ดูนะสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้จัก ชี้ยังไม่ได้ยิง
<laughs>
เท้าเลยพี่เท้าเลยพี่
ไปให้
คือลูเกอร์ไอ้ลูเกอร์นี่9x19เป็น nitro
ครับผม
ก็ปืนที่ค่อนข้างจะกระสุนเร็วหน่อยฮะเอื้ออันนี้ก็ SB98 นะปืนรัสเซียนะ
ครับผม
7.62 x 54R
ใครเข้ามาเพิ่ม
ชัดชาติชัดชา
ชาติชาติ
ไม่ใช่ชัดชาติ
ชาติ เขาชื่อชาชาพี่ หลังหักไม่ต้องซ้ำก็ได้
<laughs> กลัวไม่ตาย
แหมโคตรแค้นเลย
กลัวไม่ตายหมดแม็กเลย
อ๋อกูไม่ตาย
ทำเรื่องกระชับมิตร
นี่ครับ MP40 ก็9x19 เหมือนกันดินไนโตร กระสุนมีความเร็วสูงมากสูงกว่าดินปืนแบบดินธรรมดาในยุคนั้นประมาณเกือบ2เท่าตัว อันนี้คือผมไม่ใส่ก่อนนะลูเกอร์มันแรง50เพราะฉะนั้นโดนไม่เกิน3นัดตาย ซึ่งเมื่อกี้คุณแบมก็รัวไปเลย7นัด
7 เมตร 7 เมตร
เขาเรียกว่าหือครับผม
ลูเกอร์กับ MP40 ใช้กระสุนขนาดเดียวกันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน
แล้วไอ้ แล้วมีตำนานเล่าว่าคือ PPSH ใช้กระสุน9 มมเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่
จิบหายกระสุนปืนสั้นถือว่ามายิงคนไม่ค่อยตายครับยิงไป20กว่านัดยิงไม่ตายเลยครับ
PPSH ใช้9คูณเท่าไหร่ไม่รู้ในยุคนั้นแต่ไม่ใช่คูณ21แน่นอนเม็ดใหญ่ไป
919 9218 เฮ้
93 27 94 36
ทุย
แม่ โคตรรายการสอนเด็กต้องสุดปุ๋ยเฮ้ยแค่เอาไอ้
อย่างน้อย ก็ดีกว่ามุกไออังครับ
เฮ้ยไม่โดน
<laughs> อันนี้ก็ Python .357 นะฮะ
ครับผม
อังนะ
อ่า
สำหรับ Python .357 คือปืนนี้มันค่อนข้างบูมอ่ะคนจะใช้กันเยอะหลายๆเกมแม่งเอามาใส่อยู่แล้ว
อ่า
เพราะมันเป็นปืนที่ดูแรงนะฮะแต่ความเป็นจริงคือ Desert Eagle แรงกว่า
แรงสัสๆครับ
แรงสัสๆแบบว่าแรง
ยิ่งตัวในเกมนี้ ไม่สิในหลายๆเกมอ่ะจะเป็นตัว.50 AE ก็คือแรงปะทะมันจะมากกว่ามันจะพอๆกับปืนจำพวกอะไรดีล่ะ พวก Battle Rifle หลายๆกระบอกเลยดีไม่ดีมากกว่าซะด้วยซ้ำในระยะใกล้
แรงสัสๆ
แรงสุด
สามารถทะลุปูนหนาๆได้มันก็เป็นอะไรที่เวอร์ดี
แล้วก็อะไร SV98 บิช
SP98 Beach ตัวนี้ก็
ผมคือนั่นน่ะ
แอะแหลก
ด่านนะด่านไอเพนอ่ะผมยิงเครื่องบินนะเฮ้ยผมยิงไอตรงอิฐอะที่มีสะพานข้ามอะ
อ่า ฮะ
คือผมยิงทะลุยิงโดนทะลุโดนคนเลยแล้วปิ๊ชเลย
คือ stat มันเท่ากับ Silver Arrow อ่ะ
อืม
แต่ ที่มึงบอกว่าอะไรนะ09อะไรนะที่มันจะเจาะไม่
09 09 ก็
เข้า จะเจาะไม่เข้าอะ
มันจะพอๆกันอะจะติดแท็กตรงเนี้ย
โอ้
เพราะว่ามันบิชกว่าไง
มันวิชมันวิชมันเหี้ยกว่าไม่ใช่
สำหรับตัวนี้เนี่ยกูเพิ่งสังเกตมีมีดทอร์นาโดด้วย
เรื่อง
<laughs> มีดทอร์นาโดคือ
ต้องอนาคอนด้าพี่มามีดกันตรงกลางมะ
ไม่เว้ยพี่จะเอา
เอามา
7.62 ผ่าหัวเอง
เราไม่ได้สร้างความบันเทิงกันมาค่อนข้างนมนานแล้วพี่ โอ้ยบอกเลยว่าซูมยิงแม่งโคตรโคตรห่วยอ่ะ
อ้าว <laughs> You fail.
You are gay.
What? All guy is gay.
I'm kidding.
We are all gay. Then we are gay.
For you are. เออ you are.
ไอ้ปืนนี่มัน headshot ง่ายอยู่เฮ้ยเดี๋ยวดิ
Not me.
โอ้ยกลัวไม่ตายดีนะเนี่ย
ผมเข้าไปเล่นได้นะ ผมเข้าไปเล่นได้นะ
มันจะจบเกมแล้วล่ะ
ไอ้
มาก็ได้ มาก็ได้อีก7คิวเอ้ยอีก7คิว
ได้ ก็ไม่ได้บอกว่าห้ามมา
อีก 5 คิวไอ้แบมจะต้องเหลานะฮะ
ตอนเช้าเล่น โอ้ อยาก
ครับผมเป็นธรรมเนียมของชาวเอเรียคอมมาดีนะฮะ
อยากเล่นเกมเหลือเกินเนี่ย
อะไร
ไปเรียนพิเศษที่โรงเรียนจริงๆอัปรีจริงๆปิดเทอมไม่ได้เรียนปิดเทอมไม่ได้เรียนปิดเทอมไม่ได้หยุดนะพูดผิด
ไม่ได้หยุด ปิดเทอมไม่ได้หยุดแย่จริงชีวิต
ครับไม่ได้หยุด ครับ
ทุกอย่าง
แย่จริงฮะ
สูญสิ้น
เหี้ยสุดๆครับ ทุกอย่างจบโอกาสที่การเรียน เดี๋ยวมา
เปิดเทอมพี่ยังไม่เรียนพิเศษเลย
เฮ้ยเชี่ย
เดบงเดแบงอะไร
วิ่งมาให้แม่งยิง
จริงๆเปิดเทอมพี่ยังไม่เรียนพิเศษเลย
เวอังกาบ ผมนี่ต้องเรียนยัน 2-3 ทุ่ม
เรียนในนี่ใช่ปะล่ะอะไรวะเตรียมทหาร
เรียนติวเข้า มหาลัยด้วยไงมีโรงเรียนผมมันมีเป็นโครงการเนี่ยผมก็ม.ปลาย
ของพี่ก็ถ้าพูดถึงพรมมาตอนในเนี่ยช่วงตอนเปิดภาคเรียนนั่นแหละเขาจะมีให้ครูพิเศษดังๆมาติวให้ ก็ไม่รู้ว่าช่วยอะไรทั้งๆที่เด็กส่วนใหญ่เข้าไปก็หลับ
ก็เหมือนผมนั่นแหละ
อยู่ดีๆก็แหลกแบบไม่รู้ตัว
พี่ก็แหละ คือเอา
นั่นดิ
แบ
เซิร์ฟเวอร์
พูดจริงๆคือถ้าจะให้เรียนพิเศษมันได้ผลเนี่ยคือเด็กต้องกระตือรือร้นสนใจด้วยอย่างแรก
ล็กก็
บังคับให้
ใช่ครับ
เรียนฟรีเรียนฟรีไม่มี
ผม
คือไม่
ค่า
คือผมก็สนใจนะ
เราจะพูดถึงว่าบังคับให้เข้าไปเรียนอ่ะยังไงก็ไม่ได้ผลขึ้นมาเพราะว่าพี่ไม่เคยเรียนพิเศษเลยพี่ก็ยังอยู่จนตอนเนี้ย ผลการเรียน
ผมก็สนใจนะสนใจโรงเรียนเตรียมทหารนะแต่ผมไม่ได้สนใจมหาลัย
เหลาแล้วเหลาแล้ว
โอ้ยิงอัดขาแม่งไม่เข้า
Come on back up
<laughs> No we are fat god ก็ถ้า ตั้งแต่พี่เริ่มเรียนมานี่คือ
เนี่ยพูดหน่อยสิ
อะไรนะ
เนี่ยผมพูด เนี่ยผมพูดสิเนี่ย
จะเนี่ยเขา
อ๋อ
เป็นคนขี้อาย
แกเป็นไรแอร์ว่าวันนี้ใครวะ
Hey Daniel oh shit I'm die you fail you fail <laughs>
เ
you fail
งูฉกงูฉกกันเลยทีเดียวอ่ะ
ก็เนี่ยฮะมันคือถ้าเราเพิ่มกฎการเหลาเข้ามาในอย่างแรกเลยคือทำให้เกมแม่งยาวยาวขึ้นเยอะ
You fail me
โอ้ยยาวสัสๆอ่ะพี่
กว่าจะจบแม่งคือไล่ยิงกัน ไอคน
ยาวสัสๆงานนี้เฮีย
ง่ายๆครับกว่า จะจบใช่ไหมครับคือเดทแม่งนำสกอร์ฮะ เดท
เดทนำเนี่ย
เน้นนำสกอร์
นำสกอร์ฮะ
เฮ้ยเฮีย
เรียกว่าอัปรียะแถวบ้าน
ทำใจ
เรียกว่าอัปรียะแถวบ้าน
อปาริยะ
ปีนะฮะ เฮ้ยแต่มันเป็นกฎที่ทำให้คนเล่นที่หลังเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะ
มีสิทธิ์ใช
อัปรียะ
แต้มขึ้นมาแซงได้ไงมันถือว่าเป็นกลาง
่ ซึ่งใครแม่งเล่นมีดเก่งๆก็จบอยู่ดีอะ
เฮ้ย เป็นกลางเลยเหรอ
เก่งก็จบไว
เออ
เก่งก็จบไวอ่ะอย่างกูเอามาทำไมก็ไม่รู้นะก็ได้ฟันใครไม่โดนเลย
เออเอามาเถอะ
<laughs>
เอามาให้คนแถวนี้อยากได้อะ
โอ้โห โอ้ไม่
อยากได้คนแถวเนี้ย
กูไม่อยากได้กูอยากได้ตังค์กูรู้ดีกูอยากได้ตังค์กูอยากได้
คือ ไอ้แบมมึงพูดอย่างนั้นอะแม่งกระทบสองคนกระทบกูกับไอ้เชน
อะไรนะพี่
เฮ้ยพี่ผม
กระทบพี่ด้วยเหรอ
ไม่อยากได้ผมไม่อยากได้ผม
อ๋อ งั้นกระทบกูคนเดียว
ไม่อยากได้ ผมอยากได้ตังค์ไปซื้อเอฟ8
งั้นกระทบกูคนเดียว
งั้นพี่
<laughs> กระทบกูคนเดียวกูอยากได้นาคอนด้ากูลงแม่งทั้งชีวิตยังไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ได้ตังค์นะครับ
ก็ดีใจด้วยครับ
ได้ตังค์นะครับแม่
เฮ้ยเดี๋ยว
เราจะกลายเป็นเศรษฐี
โอ้โหมาให้แม่งยิงเหรอพี่จริงๆนะ
นี่ ไม่ได้แดกกูหรอก
แดกคิวไว้อะ
มึงไม่ได้แดกกูหรอกมึงไม่ได้แดกกูหรอกแม่ เชียร์ก็ล้นมาขลนเชียร์ก็ล้นมาขลน
ไอ้เหี้ยมี
อุ้ยเพื่อน
เอื้ออุตส่าห์วิ่งตามตั้งนาน
จังหวะนี้ จริงอะ
ไอ้พวกใจร้าย โอ้ค้างหายแล้ว
เชียร์ก็ล้นมาขลนเชียร์ก็ล้นมาขลน
แน่
โอ้โหมีเรียกด้วยอ่ะ
with that X9 sound what อังกาบ where are you อังกาบ
อังไก่นะ อังไก่นะครับนะครับ
คือถ้าเอาลูกซองมานะไม่ต้องกลัวเหล่าอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยจะเนี่ย ยืด
เอื้อ
เอาละเว้ยเดี๋ยวจะแซงคิวแล้วเว้ย
โอเคเดี๋ยวจบนี่พี่จะไปปรับ shader model เหลือ2เหมือนเดิม
แลมบิกี้เทพแต่ละใครที่อัง
ไม่ไอ้นี่เขาให้พี่มา
แต่ว่าเหนือ
เขาให้มา
ไอฟรี
เออ
มีคน
ไอ
ให้ฟรีเลย
เลยด้วย
ฟรีนะ
เขาเลิก
เย็ดแม่
พี่ก็ได้มาไม่ว่าจะเป็น MC Explorer FG Sumire
นี่บาปนี่เหรอ คือเขาเลิกเล่น
ใช่เขาเลิกเล่น
คนเนี้ย
โอ้ยอ่างมาก
เย็ดแม่เฮ้ย เย็ดแม่เฮ้ยไม่ดี ต้องแม่เย็ด
ทำไม อ๋อ <laughs> โอเค
เย็ดแม่มันบาปครับเป็นแม่เย็ดมันบาปน่า
อ๋อ
น่ะ
อัปรี
เฮ้ยเราก็ต้องควบคุมอารมณ์ดิไม่ใช่ว่าเขาให้เราก็เอาแบบนี้มันไม่ได้
พี่อันนี้ก็ไม่ต่าง
<laughs>
หยุดเลยหยุดเลย
เกินว่ะ
เออ
ไปเรื่อง
เลิกคุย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  เลิกคุย เลิกคุย
Stop it now ใช่ไหม
เราแรงถ่ายทำรายการเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่แคร์
เราต้องสุภาพต้องแบบเอาแบบ
เออ I'm die ไอ้เหี้ยคือ
เฮ้ยเจ๊แก
ไอ้อัง
ออนฮะ
ก็จบกันไปนะสำหรับ ID คุณบิ๊กนะถ้าผม พูดชื่อไม่ผิดนะ ก็เขาก็ยังมีคือตอนแรกอ่ะผมเขาก็ให้ ID นี้ผมมานานแล้วแหละ คือหลังจากผมได้เล่นเนี้ยผมก็โอเคช่างมันก่อนคือยังไม่ถ่าย จนกระทั่งโอ้โหคือผมดูนะ EXP คูณ100แม่งกี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มี14อัน supply คูณ30เปอร์อีก14อัน
สมบัติที่คุณไม่ต้องลงทุน
คือแล้ว cash ในตัวมีอีก4เงิน 37,000 สกอร์ 1.2 คือ ID นี้เขาให้ผมมานานมากแล้วแต่ก็คือผมเพิ่งจะเอามาเล่น
ก็มี
แล้วก็เขาคือผมลืมรหัสเขาไปอีกอย่างนั่นแหละ จน กระทั่ง
Fuck you Daniel
ปั๊บปั๊บปั๊บคนฟังจะหูแตกตายก็อย่างเงี้ย
เดนเนียลมันโป้งออกมาว่าเกย์
<laughs>
ช่างบันเทิงแปลกๆวะเนี่ยแกเรา
ก็ ID นี้ก็ต้องขอบคุณนะแล้วก็มีปืนอย่าง
มันต้องมีเสีย
พี่อ้ำแล้วเราจะแนะนำแกนมาสเตอร์ลีกเลย
ว่า Grand Master League What is it
ว่าทีมพี่อ้ำเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
บอกว่ามือสไนหน้าตาดีอะไรเงี้ย
สำหรับ อ๋อสำหรับ
เฮ้ยหน้าตา
คือมือสไนเราเป็นเกย์ครับผมก็เป็น
อ๋อใช่ใช่ใช่นี่คือความเป็นจริงฮะ
เฮ้ยผมไม่ใช่มือสไนผมไม่ใช่มือสไน
เยอะมากกูตูดชาวบ้านแล้ว
ผมเล่นไรเฟิลแมน
ก็สำหรับ คือผมและคุณแดเนียลนะเอ้ยไม่ใช่คุณแดเนียลคุณแบมซิทุกคนตรงนี้แหละทั้งแดเนียลทั้งแบมทั้งอังกาบทั้งชาทั้งหลายๆคนเนี่ย
เขาชื่อแชมป์พี่
ทั้งแชมป์
แชมป์ว่าว
คนไหนแชมป์คนไหนแชมป์
ชาติ
ชัดชาติคือชื่อแชมป์นะ
ชาติ
คือได้ทำการ ลงแข่ง AVA
เอเอ็น
League Division 2 นะฮะในแข่ง
แกนมาสเตอร์ลีกพี่
Grand Master League ได้ลงแข่งในจะเริ่มวันที่ 17 นี้นะแล้วก็ยังไม่ค่อยซ้อมทีมอะไรจริงจังเท่าไหร่
แน่ใจ
<laughs> เฮ้ยก็ตอน
ใช่จริง
จริงว่าเราไม่ได้จริงจังขนาดไหน
โมดา
จะไปวิ่งกันอยู่
ว่าแต่เป็นบีช
ตกรอบแรก
ก็ที่ผมเล็งไว้ก็คืออย่างน้อยชนะ2ครั้งใช่ปะล่ะ
การแข่งขัน ใช่ครับ
เพื่อ
ชนะ2ครั้งเพื่อ
เอาเงิน 200,000 <laughs> แค่นั้นพอ
200,000
ถ้าเกิดได้มากกว่านั้นก็ดีใจ
ถ้าได้ที่หนึ่งก็
ไอ้บอยแอนดี
300,000 บาท ก็
เดี๋ยวเจอเพลงกูเจอเพลงกู
ผมก็เดี๋ยวก็ขอบคุณสำหรับ ID นี้อีกรอบนะจะไม่ลืมบุญคุณพวกท่าน ปรับ Shadow Model เหลือ2ธรรมดา
เดี๋ยวไม่ลืมบุญคุณท่านขายไอดีเอาไปกินไอ้นี่เนี่ยหมูกระทะเนี่ย
ว่า ค้าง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 
เดี๋ยวเนี่ย
เลย
เองได้อะไรนะ
ใช่เดี๋ยวค่อยกด
ไอ้นะไอ้ คาเฟ่จากไหนนะ
โอเคตัดจบเท่านี้แล้วกันสวัสดีฮะ
มาเติมซื้อไอ้